สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุม วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปหัวข้อที่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีกุมก็สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตก แค่คุณรู้ว่าคุณเป็นชาวกุม คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวกุมของเราบ้าง ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นไปดูพลังงานของเพื่อนๆชาวกุมกันก่อน ว่าช่วงนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง และไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างกับพลังงานของคุณช่วงนี้ค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กดติดตามนะคะ ให้ด้วยนะ โอเค ไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยได้เก้าไม้เท้านะคะ เพื่อนๆชาวกุม พลังงานของคุณนะคะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วย ได้ไพ่เจ็ดถ้วย King of Swords นะคะ แล้วก็ไพ่ Judgment อู้ ได้ไพ่ The Sun ด้วยนะ แล้วก็จะเป็นเด็กเหรียญนะคะ ได้ไพ่ The Emperor แล้วก็ The High Priestess ไพ่ ราชินีดาบ และใต้ไพ่ของเราก็จะเป็น The Fool ค่ะ พลังงานของคุณในตอนนี้จริงๆดูแล้วไม่น่าเป็นห่วงเลยนะ เพื่อนๆชาวกุมนะคะ แค่ตัวตนของคุณเนี่ยได้เก้าไพ่ เอ่อ ได้เก้า <laughs> ได้ ได้เก้า ได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ นั่นหมายความว่า อาจจะต้องทุ่มเทให้กับเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนี่แหละเป็นหลักเลยนะคะ เขาเรียกว่าช่วงนี้เนี่ยฝ่าฟัน เอ่อยอมเหนื่อย อะ ยอมทุ่มเท ยอมเหนื่อยกับในเรื่องของการงาน คิดว่า คิดว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะคาดหวังว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย ปีหน้าน่าจะสำเร็จนะ หรือสิ้นปีเนี่ยน่าจะสำเร็จ เพราะฉะนั้นก็เลยยอมเหนื่อย คิดว่าเหลืออีกนิดเดียวนะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ เหน็ดเหนื่อยกับเรื่องอะไรอยู่ก็แล้วแต่ เพราะว่าเพื่อนๆชาวกุมเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย ต่างคนต่างก็เหน็ดเหนื่อยในเรื่องที่แตกต่างกันออกไปเนาะ ต่างคนต่างก็มีอาชีพที่แตกต่างกัน ทุ่มเทให้กับหน้าที่การงานในสิ่งที่ตัวเองต้องทำเนี่ยแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าตั้งแต่ที่คุณทุ่มเทมาตั้งแต่ต้นปี หรือ ตั้งแต่ที่คุณเริ่มทำมานั้นเนี่ย ก้าวไม้เท้าออกมาบอกว่าจริงๆงานของคุณเนี่ยมันเป็นระเบียบเรียบร้อย สิ่งที่คุณทำนั้นเนี่ยมันเกือบจะสำเร็จแล้วนะ เหลืออีกนิดเดียวเอง นี่คุณกำลังจับอยู่ที่คุณกำลังบอกว่าเฮ้ยมันปล่อยไม่ได้นะ มันสำคัญนะ ถ้าโปรเจกต์นี้เสร็จ ถ้างานนี้ปิดจ็อบสำเร็จอีกนิดเดียวเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ มันหมายถึงอะไรคะ หมายถึง รางวัลแห่งชีวิต หมายถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ นี่คือถ้วยรางวัลนะคะ รางวัลแห่งการทำงานหนักเหนื่อยของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า ตอนนี้พลังงานของเพื่อนๆชาวกุมเนี่ยกำลังที่จะปลดล็อกอะไรบางอย่างให้กับชีวิต เพื่อที่จะได้มาพบกับความสำเร็จ รางวัลแห่งชีวิตของคุณ เราเชื่อว่าในไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยเพื่อนๆชาวกุมเนี่ยยังมีโปรเจกต์งาน ยังมีอะไรอะไรอีกหลายอย่างนะคะ ในเรื่องของความคิดที่คุณจะลงมือทำต่อไป เสร็จโปรเจกต์นั้นก็จะต้องทำโปรเจกต์นี้ต่อไป ช่วงนี้เพื่อนๆชาวกุมมีความมุ่งมั่น แล้วก็มั่นใจในตัวเองมากๆ ที่จะ ทำชีวิตของตัวเองเนี่ย ให้ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะ หลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็มองว่า คุณคาดหวังนะคะว่า Judgment เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่คุณพิจารณาแล้ว เรียกว่า พิจารณาถี่ถ้วนแล้ว แล้วก็เหมือนกับ รู้อยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยมันก็ต้องเสร็จภายในสิ้นปีนี้หรือว่าก่อนสิ้นปีนี้แหละงานที่คุณทำเนี่ยโปรเจกต์ที่คุณทำเนี่ยอย่างน้อยๆหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยต้องเสร็จต้องเรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะต่อโปรเจกต์หรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยในชีวิตของคุณต่อไปไพ่ The Sun ออกมาบอกว่า เพื่อนๆชาวกุมเนี่ยมีความคิดมีความฝันความสำเร็จมีเขาเรียกว่า มันเหมือนกับถ้าคุณสำเร็จนะมันจะเป็นอะไรที่ เอ่อคุณจะรู้สึกเหมือนกับโอ้ยมีความสุขมากๆเลยนะสำหรับไพ่ The Sun เนี่ยมันมันเหมือนก็ยกภูเขาออกจากอกแล้วก็ อย่างน้อยๆเรื่องนึงที่สำเร็จไปเนี่ยจะทำให้คุณมีความสุขมีความสดใสมีความ รู้สึกว่าเออโชคดีมีอะไรใหม่ๆมีความหวังอะไรใหม่ๆที่จะทำงานในชิ้นต่อไปอะไรประมาณนี้ค่ะในเรื่องของเด็กถือเหรียญเนี่ยใครบางคนที่กำลังคิดจะเรียนต่อหรือว่าลงทุนอันนี้มองได้เลยว่าคุณอาจจะกำลังศึกษาอยู่ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องการเทรดหุ้นอะไรต่างๆก็ได้นะคะเพราะช่วงนี้ก็มาแรงเนาะแต่ก็อันเนี้ยมีความกังวลอยู่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะถ้าจะเล่นอะไรเกี่ยวกับหุ้นเนี่ยก็ต้องเรียกว่าศึกษาดีๆ อ่าหรือว่าเขาเรียกว่าให้คนที่มีความรู้มีความสามารถแล้วก็ให้คนที่เขาแบบว่าเชี่ยวชาญทางด้านนี้มาเป็นครูบาอาจารย์มาเป็นเอ่อเขาเรียกว่ามาเป็นผู้ช่วยอย่าเขาเรียกว่าอย่างตรงนี้เนี่ยอย่าทำเองคนเดียวนะอย่าคิดอะไรคนเดียวแบบง่ายๆคือไม่ได้นะอันนี้เป็นอาจจะเป็นไพ่เตือนนิดนึงนะคะเพราะว่ารอบๆตัวของคุณเนี่ยเป็นไพ่จักรพรรดิเอยเป็นไพ่เอ่อเป็นไพ่ผู้รู้คุณต้องปรึกษานะคุณต้องปรึกษาผู้รู้ปรึกษาคนที่เขา มีความชำนาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมีครูบาอาจารย์เขาเรียกว่าต้องมีครูนะคะในการที่จะเล่นเกี่ยวกับหุ้นนะเพราะเด็กถือเหรียญเนี่ยบางครั้งคุณอาจจะไม่มีประสบการณ์เลยก็ได้แต่บางครั้งการเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ยังไม่มากพอเพราะฉะนั้นต้องมีคนที่มีวิชาความรู้เป็นคนที่มีประสบการณ์เป็นคนที่เก่งเนี่ยค่ะมาเป็นครูคุณตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องลงทุนด้วยนะอ่า อย่าชะล่าใจนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว energy ของคุณเนี่ยทั้งราชาดาบทั้งราชินีดาบเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง นะมั่นใจในตัวเองฉันทำได้ แล้วก็มีความเรียกว่ามีความหัวดื้อสักนิดนึงด้วยซ้ำไปนะคะ <laughs> เอ่อเหมือนกับว่ามั่นใจในตัวเองว่าเอ้ยเราต้องทำได้ไม่ต้องพึ่งใครหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไพ่สมมติว่าไพ่ใบเนี้ยอย่างราชินีดาบเนี่ยหรือว่าราชาดาบเนี่ยเป็นคนที่เป็นคนที่ไม่ชอบพึ่งพาใครชอบลุยอะไรด้วยตัวเองแต่บางเรื่องบางอย่างเนี่ยต้องเตือนนิดนึงนะว่ามันลุยด้วยตัวเองไม่ได้บางครั้งอย่างในเรื่องของการลงทุนอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าย้ำเลยนะใครที่กำลังคิดจะลงทุนในเรื่องของการเทรดหุ้นเล่นหุ้นอะไรพวกนี้ค่ะการลงทุนที่กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ในตอนนี้ต้องมีคนเก่งเข้ามาช่วยคุณถึงจะทำมันได้นะคะโอเคเนาะแล้วก็เชื่อว่ามันจะมีความสำเร็จนะมีเขาเรียกว่าเดอะซันเนี่ยมีความสำเร็จในภายภาคหน้าเกิดขึ้น มีความสดใสมีชีวิตที่เขาเรียกว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังก็ได้ว่าเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนของคุณนะคะ คือคำว่า The Fool เนี่ยเป็นพลังงานใต้ไพ่เนี่ยบ่งบอกว่า เป้าหมายของเพื่อนๆชาวกุมเนี่ย คิดว่าลงมือทำงานหรือว่าตอนนี้กำลังทุ่มเทให้กับในเรื่องการงานของคุณเนี่ยทุ่มเทให้กับเต็มที่ก็เพื่อหวังว่าอนาคตของคุณนะคะ จะได้แบบสบายๆชิลๆใช้ชีวิตแบบอิสระเรียกว่าลงลงทุนลงแรงเหมือนกับเป็น passive income อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าลงทุนอะไรไว้ทำอะไรไว้แล้วก็รอผลกำไรรอผลกำไรแล้วก็ชีวิตก็ไม่ต้องมาหนักมาเหนื่อยมาแบบทุ่มเททำตลอดไปแบบนี้ค่ะคุณอาจจะมีงานหลักอยู่แล้วก็ทำงานหลักไปแต่ก็ต้องสร้างเรียกว่ากองทุนอ่ะสร้างกองทุนในอนาคตไว้ด้วยมันเหมือนกับว่าเป็นการวางแผนระยะระยะยาวลงทุนไว้แล้วก็ให้มีผลกำไรเข้ามาอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆชาวราศีกุมในตอนนี้นะคะโอเคไหมอืมทีนี้เราก็ไปดูว่า และก่อนสิ้นปีนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นขอเก็บพลังงานของเพื่อนๆเซตนี้ก่อนนะคะ ไปดูกันค่ะว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างงานจะสำเร็จสิ่งที่ใฝ่ฝันว่าทุกอย่างมันจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีงานโปรเจกต์ของคุณ แล้วก็สิ่งที่คุณคิดคุณฝันที่จะทำมันให้สำเร็จเพื่ออนาคตอันใกล้ๆนี้จะได้สบายนะคะได้รับผลกำไรงอกงาม มันจะจะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังไหมจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ไปดูกันค่ะการเปลี่ยนแปลงของคุณค่ะ ลุ้นนะคะก็ลุ้นนะ Two of Cups นะคะ Two of Cups The Moon ห้าไม้เท้า แล้วก็จะเป็นแปดถ้วย แปดดาบ มีไพ่ The Lover อืม จริงๆพลังงานของคุณเนี่ยไม่ค่อยอะไรกับความรักนะ <laughs> แต่ว่าบางทีคุณก็อาจจะมีปาฏิหาริย์ในเรื่องความรักก็ได้นะ The Fool ค่ะ เหมือนตัวตนของคุณเลยนะ พลังงานของคุณที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็จะเป็นสามถ้วย โอ้ มีไพ่ Judgment ขึ้นมาเหมือนกันเลย เหมือนพลังงานของคุณเลย แล้วก็จะเป็นไพ่ Knight of Wands นะคะ ใต้ไพ่ของเราเนี่ยก็จะเป็นเก้าไม้เท้า เอ่อ เหมือนกับที่ เราเปิดไพ่ได้ตัวตนของคุณเลยเนาะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมองว่าพลังงานเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ energy ของคุณในปัจจุบันนี้เลยที่เราเปิดกันมาเลยนะ ความหวังของคุณนั่นก็คือ The Sun คือ The Fool เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยมันจะเป็นไปในแบบที่คุณต้องการเลย เห็นไหมคะ มีไพ่ The Fool ขึ้นมา เอ่อ จริงๆแล้วเดี๋ยวเราเราวางเรื่องงานกันเอาไว้ก่อนนะ เพราะในเรื่องของงานเนี่ยมันยังไงก็ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังแน่นอน แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคือต้องบอกว่าก่อนสิ้นปีเนี้ย เมื่อกี้เราบอกว่าเพื่อนๆชาวกุมเนี่ยต้องมีผู้ช่วยใช่ไหม ต้องมีคนที่มีความรู้ ต้องมีคนที่มีความสามารถมีประสบการณ์ที่จะเข้ามาต่อยอดธุรกิจของคุณ เข้ามาแบบว่า เอ่อ เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ต้องบอกว่า ก่อนสิ้นปีนี้ถ้าคุณมองหานะคะ ต้องบอกว่าถ้าคุณมองหาใครที่จะเข้ามาเป็น partner เข้ามาเป็นผู้แนะนำให้กับคุณ เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ เข้ามาแบบว่าให้วิชาความรู้ เข้ามาเป็นครูที่ปรึกษาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้องบอกว่าคุณจะได้ partner ที่ดี หุ้นส่วนที่ดีนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็มาทำให้งานของคุณเนี่ยที่เหลืออีกนิดนึงเนี่ย เนี่ยค่ะ เหลืออีก มัน มันเกี่ยวกันนะ มันเกี่ยวกันตรงนี้นะ ที่เหลืออีกนิดนึง คือจริงๆแล้วคุณเก่งนะ คุณทำทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้ว แต่บางทีมันอาจจะมี อีก อีกนิดนึงที่มันไม่สามารถปลดล็อกได้ แต่คุณจะได้ผู้ช่วย ได้คนที่ดีนะคะ ได้ partner ที่ดี มาเป็นมิตรสหายที่ดี มาปลดล็อกให้คุณก่อนสิ้นปีเนี้ย เชื่อว่าใครที่ทำอะไรบางอย่างอยู่ตอนนี้มันต้องมีอะไรที่ติดขัดอยู่นิดนึงที่คุณยังไม่สามารถปลดล็อกตัวเองได้นะคะ แล้วคุณจะได้คนคนนี้เข้ามาในชีวิตมาปลดล็อกคุณให้ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยได้เป็น The Fool อะ The Fool ในแบบที่คุณต้องการเลยอะ คุณอยากสบาย คุณอยากแบบว่า เออ เหมือนกับ เหมือนกับยังไง ให้เงินทำงานอะ อ่ะ ให้เงินทำงาน แล้วคุณก็นั่งรอผลกำไร คุณอาจจะมีงานหลักอยู่แล้ว แต่คุณกำลังจะสร้างงานพิเศษงานเสริมนะคะ เพื่อเป็นรายได้เสริมเข้ามาแบบ เข้ามาเรื่อยๆจากสิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้แบบนี้ค่ะ แล้วคุณจะได้ใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย มาปลดล็อกให้ มาช่วยคุณให้คลาย แล้วก็ให้สำเร็จก่อนสิ้นปีนี้ แล้วอะไรคือการเปลี่ยนแปลงคะ อย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็ได้เป็น The Fool คุณก็ได้แบบสบายๆ ได้ชิลๆแบบเออไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องอะไรแล้วคืองานที่คุณวางไว้เนี่ยมันสำเร็จ แล้วอีกเรื่องนึงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วเป็นคนโสดนะคะ แล้วเป็นคนโสดเนี่ย คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย นอกจากมาเป็นหุ้นส่วนที่ดีให้กับคุณแล้ว เป็น partner ที่ดีให้กับคุณแล้วเนี่ย ใครที่โสดเนี่ยคุณจะได้เจอเนื้อคู่ด้วยนะอ่าเจอความรักเนี่ย Lover ขึ้นมาใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะอาจจะเข้ามาหลงรักคุณหรือตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะเข้าไปหลงรักเขาแต่มันเป็นการแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเป็นการหลงรักกันทั้งสองฝ่าย เหมือนเป็นการที่เรียกว่า ชาวกุมใครใครใครที่ยังโสดคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยกลายเป็นว่ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณซะอย่างนั้นแล้วคนคนนี้เนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงการแต่งงานการมั่นหมายได้ด้วยนะ Judgment แล้วก็สามถ้วยมันเหมือนกับว่าทั้ง Judgment ก็ขึ้นมา Lover ก็ขึ้นมาเห็นไหมคะ เหมือนกับเป็นการเขาเรียกว่าถึงเวลาแล้วที่เพื่อนๆชาวกุมเนี่ยจะได้พบเจอใครที่ดีคนที่ใช่เจอเนื้อคู่เข้ามาในชีวิต คุณอาจจะต้องได้สละโสดด้วยนะนี่คือการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบที่คุณไม่คาดคิดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าก่อนสิ้นปีเนี่ยการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ของคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกวุ่นวุ่นวายวายรู้สึกว่า เหมือนกับเอ๊ะจะเตรียมการจะเตรียมงานทันไหมถ้ามันมีถ้าจะมีการมั่นหมายการแต่งงานนะมันเหมือนอะไรที่เข้ามาแบบฉุกละหุดเข้ามาทำให้คุณวุ่นวายอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงจากคนโสดเนี่ยกลายเป็นคนที่มีคู่ไปเลยก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเขาเรียกว่าเจอคู่แบบ แบบไม่คาดคิดแต่อันนี้คู่นี้เป็นการจัดสรรของจักรวาลนะ เป็นการประกาศข่าวดีนะคะโอเคไหมทีนี้การเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องบอกย้อนเข้ามาในเรื่องของหน้าที่การงานอีกอะไรที่คุณกังวลใจนะคะ The Moon เนี่ยมันเหมือนกับจุดเล็กๆหนึ่งจุดถ้าสมมุติว่าคุณเห็นว่าเนี่ยอย่างเก้า เก้าไม้เท้าแล้วก็ไพ่แปดดาบเนี่ย มันคล้ายๆกันตรงที่ว่า อะไรบางอย่างที่คุณทำเนี่ยมันสำเร็จหมดแล้วก็เหลืออีกแค่อย่างเดียวที่ ที่มันยังติดขัดอยู่ที่มันยังเหมือนกับมันยังปลดล็อกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่แบบว่า ที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าท้อแท้นะท้อแท้เบื่อหน่ายแปดถ้วยเนี่ยไม่อยากจะทำมันต่อ คุณอาจจะคิดว่าอืมปล่อยมันไปเถอะมันคงไม่สำเร็จแล้วท้อแท้ก็ได้แต่พอมีเอ่อเรียกว่าตรงนี้เนี่ยการที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ด้วยเนี่ยคุณต้อง ถ้าคุณทำมันไม่ได้เนี่ย คือไพ่ออกบอกมาแล้วว่าไพ่ออกมาบอกแล้วว่า คุณต้องหาผู้ช่วย คุณต้องหาครูบาอาจารย์คุณต้องหาคนที่เขาเก่งแล้วก็มีประสบการณ์คุณจะต้องลงทุนอีกสักนิดนึงบางครั้งต้อง <coughs> ต้องไปเข้าคอร์สต้องไปให้เขาช่วยปลดล็อกตรงนี้ให้กับคุณนะคะแล้วมันก็จะผ่านตรงเนี้ยผ่านความกังวลของคุณผ่านในสิ่งที่คุณคิดเองอะไรเองแล้วคุณก็วุ่นวายคือมันมันยุ่งไปหมดเลย แค่เรื่องเดียวตรงเนี้ยมันทำให้คุณยุ่งมันทำให้คุณแบบว่า มันจบไม่ได้มันปิดไม่ได้มันมันไม่สามารถที่จะแบบ เอ่อทำให้มันสำเร็จแล้วก็สมบูรณ์ได้เพราะฉะนั้นตัวของคุณเองเนี่ยต้องหาครูบาอาจารย์ที่ดีด้วยนะหาคนที่เขาเก่งในด้านในในในด้านงานตรงนี้ด้วยที่คุณกำลังทำอยู่ที่คุณกำลังปลดล็อกอยู่นะคะโอเค ทีนี้ไพ่ Judgment ขึ้นมาออกบอกว่า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของเพื่อนๆชาวกุมเนี่ยก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยไปต่อได้อย่างราบรื่น ถามว่า Knight of Wands เนี่ยมันเหมือนกับว่าแค่ปลดล็อกนิดเดียวเองคุณก็จะสามารถทำงานของคุณต่อไปได้โปรเจกต์อะไรที่คุณรออยู่คะในเรื่องเจ็ดถ้วยของคุณน่ะมันอาจจะมีในเรื่องอื่นๆงานอย่างอื่นความฝันอื่นๆของคุณคุณก็จะสามารถผ่านมันไปแบบฉลุยฉลุยอะค่ะโอเคไม่ไม่แค่ติดตรงนี้นิดนึงเพราะฉะนั้นเตือนแล้วนะคุณต้องหาคนช่วยนะคะคุณก็จะผ่านไปได้สบายแล้วทีนี้คุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำไปแล้วก็ ในในจังหวะตรงนี้เนี่ยถ้าใครไม่ไม่ได้เป็นคนโสดแต่ว่ามี partner ที่ดีเข้ามามีคู่หูที่ดีเข้ามามีเพื่อนคู่คิดมีครูบาอาจารย์ที่ดีเข้ามาเนี่ยทำให้คุณเนี่ยได้ผ่านตรงนี้ไปเนี่ยเชื่อว่าคนคนนี้นะคะจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณเป็นแบบ เป็นผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษาเป็นครูที่แบบว่าจะพาให้คุณเนี่ยได้ผ่านสถานการณ์ที่คุณกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำธุรกิจใหม่ๆของคุณเนี่ยไปได้ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆชาวกลุ่มพูดซะงงนะ <laughs> พูดซะเอ่อให้คุณเนี่ยงงเล่นๆนะคะคือสรุปง่ายๆเลยชัดๆเลยเนี่ยใครที่กำลังติดปัญหาหรือว่ายังปลดล็อกอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วมันยังไม่สามารถที่ทำให้คุณเนี่ยก้าวไปสู่งานใหม่ๆได้ก้าวไปสู่โปรเจกต์ใหม่ๆได้นะคะคุณก็จะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตในในการที่คุณจะต้องไปตามหาเขาคนนั้นมานะคะเชื่อว่าคนที่คุณตามหาเนี่ยมีโอกาสเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วยถ้าใครเป็นคนโสดนะเขาจะมาช่วยปลดล็อกเขาจะมาช่วยแก้ไขและทำให้คุณเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของคุณก็คือจะลื่นไหลแล้วคุณก็จะสามารถทำโปรเจกต์อื่นในแบบที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้ได้คุณก็จะสบายในแบบที่คุณต้องการเป็น The Fool เขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบสบายๆมันผ่านไปได้แล้ว flow flow เลยทีนี้ค่ะก็ถือว่าดีนะคุณจะปลดล็อกชีวิตของคุณได้นะคะโอเคค่ะทีนี้เราขอไปเปิดไพ่ Oracle ให้คุณนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อซะก่อนนะถ้าใครตอนนี้อยู่ในอาการที่แบบว่าจังหวะหนึ่งเนี่ยเบื่ออยากจะทิ้งทุกอย่างเนี่ยไม่ได้นะคุณต้องกลับมานะคะ <laughs> คุณต้องกลับมาหาคนที่เขาจะช่วยคุณได้ครูโค้ชอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาเก่งในเรื่องของเอ่อ ในแบบที่คุณทำนั่นแหละนะคะทุกทุกอย่างทุกอาชีพมีผู้เอ่อมีเรียกว่ามีโค้ชที่แนะนำมีครูมีครูที่จะช่วยสอนนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปหามานะโอเค Awakening นะคะเขาเรียกว่าชีวิตของคุณจะปลดล็อกได้แล้วก็จะตื่นรู้กับแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆในวันต่อไปคุณไม่ต้องหมกมุ่นคุณไม่ต้องแบบเคร่งเครียดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างได้แล้วนะคุณต้องเขาเรียกว่าคุณจะไปต่อในชีวิตของคุณได้ในแบบที่มันสบายๆลื่นไหลเลยเหมือนได้ปลดล็อกอะไรสักอย่างแล้วก็ไปต่อได้แบบสบายๆเลยค่ะคุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่คุณรอนะคะรอที่อยากจะเรียนรู้อยู่เรียกว่าใจจดใจจ่ออยู่กับมันแต่บางทีอ่ะมันยังก้าวข้ามอะไรแค่เล็กนิดเดียวเนี่ยแค่เรื่องเดียวเนี่ยไม่ได้แค่นั้นเองเนาะ โอ้เรียกว่าอ่า Transcendencer นะคะ เขาบอกว่าตัวของคุณเองอะ Transcendence โอเค Transcendence นะคะ คุณจะได้รับชัยชนะในทุกๆเรื่องที่คุณที่คุณกำลังจะทำ ก่อนสิ้นปีนี้นะ คุณจะได้รับชัยชนะอย่างแน่นอนค่ะ เรียกว่าเป็นชัยชนะที่คุณจะรู้สึกว่าเออประทับใจ ภูมิใจในตัวเอง ที่คุณสามารถปลดล็อกได้ ที่คุณสามารถไปต่อได้ ไปทำตามความฝันในอนาคตที่คุณวางเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็จะเป็น ช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำนะ เขาบอกแบบนี้นะคะ อะไรที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อนๆชาวกุมเนี่ย จะรู้สึกภูมิใจกับตัวเอง แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะนะคะ การที่คุณมีใครเข้ามาในชีวิต แล้วก็คุณได้คู่ด้วยอะไรด้วยเนี่ย ถ้าใครเป็นคนโสดนะ มีโอกาสได้คู่สูงมากเลยนะ เพราะว่าไพ่เนื้อคู่ขึ้นมาด้วยนะคะ มันจะเป็นความทรงจำหรือว่าเป็นอะไรที่คุณนึกถึงแล้ว คุณมีความสุข คือสมมุตินะว่า อ่า คุณอะ คุณก็มีงานประจำทำอยู่แล้ว แล้วคุณรู้ คุณรู้สึกว่ามันยังไม่มั่นคง หรือว่ามันยัง เอ่อ เหมือนกับว่า เงินเดือนออกก็ใช้หมด แต่คุณอยากจะมีเงินเก็บอย่างเงี้ย คุณก็ได้เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปลงทุนใช่ไหม ลงทุนเพื่อให้มันมีผลกำไรเข้ามา เหมือนการเทรดอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ มันก็เหมือนกับว่า เออ ถ้าเราไม่ทำตรงนั้นน่ะ ในวันนี้เราคงไม่มีความสุข แล้วเราอาจจะไม่ได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข มาเป็นแบบ อ่า เข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณ และคู่ชีวิตของคุณคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ร่วม เขาเรียกว่าร่วมทำความฝันของคุณเนี่ยให้ได้รับชัยชนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ แล้วมาเป็น เขาเรียกว่ามาเป็นทั้งหุ้นส่วนในชีวิต มาเป็น partner ที่ดี แล้วก็ยังมาเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณด้วย เขาเรียกว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกัน มันจะกลายเป็นความทรงจำให้คุณแบบรู้สึกว่า ได้นึกถึงมันแล้วก็มีความสุขแล้วก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพื่อนๆชาวกุมภ์ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญด้วยซ้ำไป ถ้าใครได้เจอเนื้อคู่นะ ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะ มันเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดด้วยนะ ก่อนสิ้นปีนี้นะคะ อ่ะทีนี้ไปดูไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกุมบ้าง ใช่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้เนี่ย มันคือเรื่องที่ใช่นะคะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ แค่ แค่เรื่องเดียวเองที่อยากจะขอร้องนะ ถ้าติดปัญหาอะไรอยู่ตรงเนี้ย อย่าทิ้งทุกอย่างที่ทำมาแล้วนะ คุณทำมาดีแล้ว คุณทำมาถูกทางแล้ว คุณแค่มาเจออะไรที่มันอีกนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ แล้วมันจะผ่านไปได้นะคะ แล้วมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณติดอยู่นี่แหละ มันกำลังดึงดูดคนที่ดี คนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะ เพื่อนๆชาวกุม ค่ะ ถ้าใครกำลังท้อแท้ หรือว่าใครกำลังที่จะหันหลังให้กับสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดแล้วเนี่ย มันดีหมดแล้วเนี่ย แค่มันติดอยู่นิดเดียวเนี่ย ให้คุณกลับไปนะ กลับไปทำมันใหม่นะคะ ดึงมันกลับมาทำมาใหม่ แล้วก็ หาคนที่จะมาช่วยคุณนะ คุณจะได้เจอคนที่ดี เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ อย่าละทิ้งมันนะ Recovery นะคะ เอากลับมาใหม่เลย มาทำใหม่ค่ะ มาสานฝันของคุณต่อ Perfect Timing นี่คือเวลาที่ใช่ของคุณแล้วนะคะ ที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะได้ไปต่อกับอะไรเดิมๆของคุณ กับอะไรที่มันติดอยู่นิดนึง คุณอาจจะวางมันไว้แล้วก็ได้ สมมติว่าคุณมีโปรเจกต์อะไรอยู่อย่างหนึ่งเนี่ย แล้วคุณก็ทำมันมาดีพอดีมันใกล้สำเร็จแล้ว พอมันไม่เสร็จสักทีคุณอาจจะวางทิ้งเอาไว้ อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะ งานเขียนก็ได้ เขียนมาใกล้จบแล้วนะคะ แต่ปิด แต่ปิดท้ายไม่ได้ ปิดจบไม่ได้แบบนี้ค่ะ ก็ ก็ได้เช่นกันนะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เหลืออีก ยี่สิบ และ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณปิดจบไม่ได้เนี่ย อืม เพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกว่าให้คุณไปปลดล็อก ให้คุณไปหาคนมาช่วย หาคนที่มีความรู้ทางด้านนี้มาช่วย อย่ามั่นใจจนเกินไป แล้วก็อย่าดื้อดึงกับตัวเองนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่เขาเก่งกว่าคุณอ่ะ เขาสามารถมาแนะนำคุณได้ ให้คุณ เขาเรียกว่าปลดล็อกให้กับคุณได้ และถ้าคุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ คุณฟังมาจนจบ และพลังงานของคุณเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ย นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่ perfect timing ของคุณแล้วนะ ที่คุณจะได้ไปต่อกับความฝันของคุณนะคะ โอเคไหม เพื่อนๆชาวกุม นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณก่อนสิ้นปีนะคะ และปีหน้าเนี่ยคุณจะผ่านฉลุย คุณจะทำอะไรได้สำเร็จฉลุยแบบราบรื่นเลยค่ะ ปลดล็อกให้ได้ก่อนปีนี้ โอเคไหม สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ และเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วไม่เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ